สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ channel ของเราก็ดูจากลัคนาเป็นหลักๆเนาะ ราศีกันย์ก็ดูได้นะคะ ชาวราศีกันย์สำหรับ channel ของเราจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 สิงหาจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ ก็แบ่งตามเกณฑ์โหราศาสตร์สากลแล้วก็เป็น general reading อีกเช่นเคยนะคะ ก็อย่าไปซีเรียส มาฟังดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่แม่หมออาจจะไม่ได้เรียบเรียงแบบการงานการเงินเฉพาะด้านให้คุณอาจจะพูดกระโดดไปกระโดดมาบ้าง แล้วแต่ว่าแม่หมอจะเห็นอะไรในไพ่นะคะ คุณก็ฟังเหมือนมีเพื่อนมาเมาท์มอยให้ฟังก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเตรียมมาเป็นแบบสคริปต์อะไรอย่างนั้นนะคะ เปิดสดอ่านสดนะจ๊ะ <laughs> นะรีบมากๆ ไพ่ประจำตัวของคุณก็คือไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ของความจริง ไพ่ของคล้ายๆกับอารมณ์เหมือนทำดีได้ดี อารมณ์เหมือนทำชั่วได้ชั่วนะคะ มีการ คือมันผลมันปรากฏแล้วนะ ความจริงจะปรากฏ เป็นไพ่ความจริงปรากฏนะ ใครที่หลอกอะไรคุณไว้ ความจริงอะไรก็ตามที่คุณหามานาน คุณจะรู้แหละว่า มันคืออะไรกันแน่ มีการใช้คำพูดค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กับคนเก่าๆที่เขาหายไปจากชีวิตคุณแล้วเขากลับมาใหม่ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะความผูกพันมันยังมีนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาโลกมันเหวี่ยงให้คุณกับเขาเนี่ยมาเจอกันก็เลยกลายเป็นว่าจะได้รับข่าวสาร จากคนเก่าๆนะ ที่คุณแบบยังห่วงใยยังคิดถึงยังตัดใจไม่ขาดยังรู้สึกผูกพันอยู่ชัดเจน แล้วก็เนี่ยมันเก็บไว้อยู่ในใจนะคะ เพราะว่ามีความหึงหวงเกิดขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะติดขัดเหมือนกันนะคะ แฮงแมนก็เหมือนกับระวังชักหน้าไม่ถึงหลังด้วย เพราะว่ามีเท่าไหร่เหมือนใช้ไปหมดกระเป๋าเลย เดือนนี้ยังไงก็ มีวินัยเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะสำหรับคนที่ หางานใหม่อยู่นะคะ คุณมีโอกาสจะได้นัดสัมภาษณ์เรียกสัมภาษณ์นะคะ แต่ว่าเขาตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจให้คุณ 100% ดังนั้น ไปด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรนะคะ ก็จะส่งเสริมโชคดีในเรื่องของการสัมภาษณ์ให้กับคุณได้นะ โอ้ไพ่ดีมากเลย เรื่องการงานก็ดีเรื่องมิตรก็ดีนะคะ ช่วงนี้ก็การประสานงานการสื่อสารเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ว่ายังราบรื่นไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ lowเขาเรียกว่า slow response เหมือนกันเพียงแต่คุณจะได้ feedback กลับมาอย่างแน่นอน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็น ยังไงดีล่ะมันดูช้าแต่ถามว่ามันชัดเจนไหมมันก็ดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ในเรื่องของการสื่อสารมันอาจจะหน่วงๆอยู่บ้างนะในเดือนนี้ แต่ก็คนราศีกันก็ใจเย็นนะคะรู้อยู่แล้วว่าอะไรควรไม่ควรนะคุณเป็นคนมีเหตุผลนะคะ ไหนอ่ะเปิดครบแล้วฟอยมาเปิดครบสักที12ใบ12ใบนะ ดูซิใครที่ทำงานประจำนะช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีบ้างแหละอาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนคุณจะได้รับผลประโยชน์นะ สวัสดิการเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีข่าวดีที่คุณรอคอยคุณจะได้รับอีกเหมือนกันนะเป็นผลประโยชน์สำหรับตัวคุณให้คุณมีกำลังใจในการทำงานนะ ประมาณนั้นแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยลูกน้องหรือว่าทีมงานคุณเนี่ยเขาค่อนข้างไม่ค่อยอยากคุยกับคุณสักเท่าไหร่เพราะว่างานเขาหนักนะคะเขาก็อาจจะปลีกตัวไปทำงานมากกว่าจะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณฟังอะไรแบบนี้ในเรื่องของหัวหน้างานนะคะช่วงนี้ก็ดูๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยเหลืออะไรสักเท่าไหร่มันเหมือนต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ซะมากกว่านะ เดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีในเรื่องของ connection อีกเดือนหนึ่งนะคือ connection ในลักษณะโดยเฉพาะเลยสังเกตง่ายๆจากคนที่ทำแบบธุรกิจเครือข่ายธุรกิจออนไลน์หรือว่าการขายของอะไรแบบนี้แม่หมอว่าคุณจะได้โชคดีจาก connection เพื่อนๆเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่ไม่รู้จักแบบนี้ค่ะก็ถ้าใครมองหางานอยู่อ่ะก็จะได้งานจากคนที่ไม่รู้จักนี่แหละเข้ามาผ่าน connection แบบเขาเรียกว่าอ้อมๆนะ 3-4 ช่วงความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือใช่ มาแบบนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นการคุยกับคนไม่รู้จักในเดือนนี้อาจจะนำโชคเรื่องของการงานการเงินมาให้กับคุณได้นั่นเองนะ ความรักการเงินหมดหรือยังนะขอการเงินนิดนึงการเงินนะคะใครรอให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืนก็จะได้อยู่นะแต่เป็นลูกหนี้ที่สนิทกันแบบรู้จักนิสัยกันคนกลุ่มนี้จะเอา เงินมาคืนคือแต่มันยังไม่ได้คืนหมดนะมันได้ดอกเฉยๆมันได้ดอกเฉยๆส่วนเงินต้นคุณต้องรอไปก่อนเพราะว่าเขาก็หมุนไม่ทันนะคะ นะก็ ใครที่เหมือนกับขอเครดิตสินเชื่อก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ได้แบบตาม target ในวงเงินที่คุณปรารถนาอาจจะน้อยลงกว่านั้นนิดนึงแต่ก็พอเอามาเขาเรียกว่า ก็น่าพึงพอใจประมาณนึงนะคะ ต่อมาความรักจริงจังสักทีโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะโชคลาภมีซะด้วยแม่หมอว่ามีนะคะมีโชคลาภทางการเงินจากการเทรดจากการเสี่ยงดวงแต่ว่าก็มีมาสักเล็กน้อยนะคะนะไม่มากเพราะฉะนั้นก็ยังคง ควรที่จะ เขาเรียกว่าบริหารการเงินแล้วก็การลงทุนด้วยความไม่ประมาทอีกเช่นเคยเพราะว่าไพ่มันก็ยังมีไพ่ที่จะต้องระวังอีกหลายสิ่งเหมือนกันนะ4เหรียญนะคะเขาอยากให้คุณเหมือนเขาเรียกว่า low risk น่ะอย่าเล่นที่ความเสี่ยงสูงนะคะทำอะไรที่ความเสี่ยงต่ำแม้ว่าผลประโยชน์มันจะน้อยแต่คุณจะได้มันอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าการปกป้องตัวเองจะทำให้คุณไม่ต้องได้แก้ปัญหาที่ มันเกิดขึ้นมาโดยไม่จำเป็นนะจะต้องไม่เหนื่อยโดยไม่จำเป็นเท่านั้นเอง ความรักจริงจังสักทีนะ ในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างนะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณยัง play safe อยู่นะ ไม่หมอว่าคุณยัง play safe ยังป้องกันตัวเอง ไม่อยากเจอคนไม่ดี คุณก็จะวางตัวห่างๆ วางตัวสดๆ คุยบ้างอะไรบ้างพอกรุบกริบนะคะ ก็คือค่อนข้างเก็บตัวนั่นเองตัวคุณน่ะ ไม่ใช่ไม่เจอเจอแต่เป็นตัวคุณน่ะที่เก็บตัว อีกฝ่ายเขาก็เห็นคุณเก็บตัวนะคะ เขาก็ดูระแวดระวังเหมือนกันว่าเนี่ยสนใจเราบ้างไหม อะไรอย่างนี้นะ คุณอาจถ้าคุณสนใจเขา คุณจะต้องพูดกับเขาเยอะขึ้นนิดนึงให้เขาได้รู้ตัวต้องบอกไปตรงๆนะคะนะอ่ะ มาดูคนที่คุยอยู่แล้ว คนคุยก็ดูพูดน้อยนะ คนคุยของคุณเนี่ยดูพูดน้อย การกลับมาคุยกันครั้งเนี้ยกับคนเก่าๆอ่ะ คนที่หายไปแล้วนะคะ ก็จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนึงแหละ แต่ก็ยังคงพูดน้อยอยู่ดีถามว่ากลับมาครั้งนี้จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมก็ยังนะคะ มันก็ยังเป็นแค่การกลับมาอัปเดตชีวิตเท่านั้นเอง แต่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ มันก็เลยเหมือนแบบว่าอารมณ์เข็นครกขึ้นภูเขานิดนึง ตอนนี้มันยังเข็นไม่ขึ้นเด้อ ก็ไปทำงานก่อนเนาะ พักเรื่องความรักเอาแรงไป สู้เรื่องงานดีกว่า คุณมีโชคเรื่องการงานพอสมควรเลยนะเดือนนี้ แต่ว่า คือโชคมันก็มาแหละ การงานดีค่ะ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังมากเนาะกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าอะไรเงี้ย 5 ดาบนะคะ มันมี 5 ดาบอยู่ตรงนี้นะ คือเขามีสิ่งอื่นที่เขาจะต้องไปสนใจดังนั้นเนี่ย เรื่องของคุณในตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือน priority รองๆลงมานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะ เขามีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบ มากมายก่ายกองนะ บางทีก็เราเวลานัดกับผู้บริหารช่วงนี้ระวังแบบโดนเลื่อนนะ โดนเลื่อนอยู่บ่อยๆประมาณนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ กลับมาความรักนะ ขอโทษนะ <laughs> ความรักคนมีคู่บ้าง คนมีคู่นะ มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีนะคะ คนที่คบมาก็มีเกณฑ์จะได้ เขาเรียกว่าถ้าคุยกันมาสักพัก แล้วพวกคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ก็ตอนนี้จะรู้สึกว่าอยากจะตกลงปรงใจกันแล้วล่ะ นะ เพราะมี1เหรียญนะคะ มี9เหรียญ มีตังแล้ว มีการมั่นหมายเกิดขึ้นได้ในกลุ่มของคุณเช่นกันนะ กลุ่มของคนลัคนากันนี่แหละ เพราะเห็นไพ่1ถ้วยไง เก็บเงินได้แล้วนะ แล้วก็มีไพ่4ไม้เท้านะคะ judgment เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเหมือนคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อมั่นหมายเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ แต่แม่คุณเขาดูห่วงคุณนะ ดูห่วงอะดูห่วงนะ แต่ตัวคุณในเดือนนี้เหมือนกับ เห็นไหมว่ามันมี10ไม้อะ มันมีความ คือใครให้งานอะไรมา ถ้าทำได้เงินเหมือนคุณทำหมดเลยอะ เหนื่อยคิดมาก แต่อยากได้ตังค์เพื่อที่จะเอาไปสร้างชีวิตตัวเองให้ดี คือถ้าสมมติคุณโสดนะ คุณก็อยากมีบ้านอย่างเงี้ย มันขึ้นว่าอารมณ์แบบ อยากมีบ้าน อยากมีที่พักใจนะคะ อยากจะขยับขยายชีวิตให้มันดีนะ อยากเติบโตในชีวิตมากกว่านี้ คืออยากมีบ้านมีรถ อยากให้ชีวิตมันดีขึ้น คุณก็เลยรับงานหนักขึ้นมา แต่สุดท้ายนะคะ ก็ ก็เอาตามเท่าที่ไหวยังไงก็ประเมินกำลังตัวเองด้วยเนาะ ในเรื่องของสุขภาพก็การใช้ร่างกายทั่วๆไปนะคะ เรื่อง activity เยอะใช้งานร่างกายเยอะก็พักผ่อนให้เพียงพอเนาะระบบการย่อยการกินอาหารเนี่ยอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ไมเกรนทั่วๆไปนะแม่หมอจะไม่เน้นเรื่องสุขภาพนะให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอจะตรงกว่านะคะที่ไม่ใช่หมอดูเนอะแต่ก็เป็นอาการที่อยากให้คุณระวังหากคุณมีโรคภัยในนำทำนองนี้อยู่แล้วดูเหมือนคิดมากอะดูเหมือนความคิดมันไม่เป็นระเบียบมันไม่ลงล็อกเท่าไหร่คุณก็อยากจะเคลียร์ให้มันลงล็อกอะคุณก็เลยดูหมกมุ่นกับมันมากเป็นพิเศษนะเอาเป็นว่า แบ่งไว้คิดวันอื่นบ้างเนาะเนาะมานี้คำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ อัศวินถือดาบนะคะจัดระเบียบนะคะแล้วก็บางทีการทำอะไรก็อย่าสวนกระแสให้มันมากเวลานอนก็อย่าเอาไปทำงานเยอะเวลานอนต้องนอนนะคะเวลาทำงานก็ทำงานนะคะคุณต้องจัดระเบียบชีวิตให้มันชัดเจนกว่านี้นะคะแล้วก็ประเด็นที่2คำแนะนำจากไพ่อยากให้คุณระมัดระวังการเชื่อ information นะอย่าหูเบานะคะแล้วก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดอันเนี้ยต้องระวังนะว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะไพ่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าจะตัดสินใจอะไรพลาดได้อยู่ ใบถัดมานะคะมีสี่ดาบมา ตอบตรงเลยเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนอยากจะแนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอนิดนึงอยากให้คุณสนใจ เรื่องของวางแผนการนอนให้มันโอเคกว่านี้นะเรื่องการนอนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะคนกัน แล้วก็ใบสุดท้าย Magician การสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ควรจะกระชับตรงประเด็นแล้วก็เพิ่มความอ่อนน้อมเพิ่มความละมุนละไมนะคะเพิ่มความประนีประนอมเข้ามานิดนึงนะจะทำให้ทุกๆอย่างที่คุณคาดหวังการสื่อสารทุกอย่างมันจะสำเร็จและบรรลุผลอย่างที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้คือการสื่อสารด้วยคำพูดเป็นสิ่งสำคัญการฟังก็สำคัญเช่นกันนะ อันนี้เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับดวงชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอื่นๆเพิ่มเติมนะขาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะนะแม่หมอรีบนะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะคะแล้วก็ นะเดี๋ยวครบ6ราศีนะคะเดี๋ยวแม่หมอมาทำ Pick a Deck ให้เล่นนะยังไงก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะนะฟังไม่จบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หมอนิดนึงนะให้รู้สึกว่า ยังมีคนอยากฟังคลิปอยู่เนอะอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับคลิปเดือนนี้สวัสดีค่ะ